ไปก่อน
ขอบคุณผู้ใจดี
ต้องถอยหน่อยไม่เห็น ไปแล้วครับ ไปแล้วครับตัวแรกมาแล้วครับโอ้โหตัวนี้ไม่เล็ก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 
หลายคนบอกให้ผมปล่อย safe นะครับแต่ผมไม่ชอบปล่อยนะวงเล็บหน่อยนะครับถ้าไม่จำเป็นนะครับวันนี้จำเป็นแล้วที่นี่ณบึงโพเลียมนะครับจังหวัดสิงห์บุรีสวัสดีพี่น้องชาวสิงห์บุรีนะครับผมมาแล้วนะพี่น้องที่เห็นคลิปนี้ก่อนวันที่12เนี่ยเขาเปิดถึงวันที่12นะครับสามารถมาได้เลยคนละ100
ลุยหน้าครับดู
บาทนะครับส่วนพี่น้องที่เห็นคลิปนี้หลังวันที่12พฤศจิกายนนะครับก็รอปีหน้านะติดตามข่าวสารตามกลุ่มต่างๆนะครับไปลุยกันเลย สวัสดีพี่น้องท่านนะครับคือผมอ่ะตอนนี้กำลังเดินทางอยู่ถนนสายเอเชียนะครับ จะมุ่งหน้าไปสิงห์บุรีนะครับสิงห์บุรี
สิงห์บุรี2 กิโล
คือตรงนั้นน่ะเขาจะมี
1กิโล
เหมือน ผมไม่รู้เรียกอะไรนะคือ บึง โพเลียมอะไรสักอย่างนะครับคือเหมือนแบบเป็นสวนสาธารณะนะครับเขาเปิดปีละครั้ง แล้วผมก็คือวันเนี้ยเขาเปิดวันแรกนะตอนนี้มันก็คือ10กว่าละ10 โมงกว่าละคือผมไปวันนี้ไม่ได้มาตกนะครับผมจะไปดูเฉยๆดูก่อนว่าคนเยอะไหมนะครับถ้าคนเยอะมากเนี่ยทำการตกและถ่ายวิดีโอยากเนี่ย ผมก็จะแวะตก
นี่เท่าไหร่ 3อ่ะ
ที่อื่นนะ ที่อื่นแถวอื่นอะไรแบบนั้นเนี่ยนะครับแต่ถ้าดูแล้วพอจะมีที่ลงถ่ายวิดีโอได้เนี่ยผมก็จะไปตกนะเพราะว่าน่าสนใจพอสมควรนะครับเขา ปีนึงเขาเปิดแค่ ประมาณครั้งหนึ่งอ่ะครั้งหนึ่งก็ประมาณ เนี่ยนะครับ 4-5 วันหรือ 5-6 วันนี่นะครับประมาณนี้ คือผมแพลนก็คือว่าถ้าตกได้ผมก็จะตกแล้วก็มีเวลาก็จะหา หมาย
ตรงนี้แค่เนี้ย
ธรรมชาติ น่าจะเป็นแม่น้ำแม่ลาหรือคลองอะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นหมายมหาชนแถวนั้นตกอีกทีนะครับ แต่เป็นว่าเราไปดูก่อนนะ แต่วันนี้ไม่ตกแน่นอนนะครับไปดูลาดราวก่อนว่าจะเอายังไงนะครับ
น้ำตก5 สี ที่นี่แม่น้ำแม่ลานะครับก็มาถึงก็แวะดูให้ทั่วนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันจะเอาไง ไป
ตอนนี้นะครับ ตี 5:20 นะ สวัสดีพี่น้องชาวสิงห์บุรีนะครับผมมาตกสิงห์บุรีเนี่ยถือว่าเป็นครั้งแรกของผมนะครับ เมื่อวานเนี่ยตั้งใจมาดูโดยเฉพาะนะครับดูแล้วดูอีกเหตุผล2 อย่างคือนะครับอยากรู้ว่าที่นี่เป็นยังไงแบบไหนยังไงจากปากตัวเองนะครับจากการสอบถามของตัวเองแล้วก็เหตุผลที่2ก็สำคัญกว่านะจริงๆอะนะครับไม่แพ้กันคือผมจะมาดูว่าคนเยอะไหมสามารถถ่ายวิดีโอได้สะดวกไหมจะรบกวนคนอื่นมากไหมนะครับคือถ้าคนอยู่กันติดกันเกินไปอ่ะผมก็จะไม่ตกนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวการถ่ายวิดีโอผมมันจะไปรบกวนคนอื่นเขา
ตีห้า
ผมก็จะอึดอัดคนอื่นเขาก็จะอึดอัดนะแต่ผมดูแล้วน่าจะพอมีที่ถ่ายได้อยู่นะครับก็เลยว่าโอเค เดี๋ยวไปเลยนะครับเอาเป็นว่าพี่น้องที่ตกเมื่อวานน่าจะรู้นะคือวันแรกอ่ะเมื่อวานคือวันแรกวันนี้คือวันที่2นะครับ คาดการณ์ว่า คือยังไงปลามันก็ต้องตื่นนะถามว่าตื่นอะไรแน่นอนนะครับ คนทั้งปีเนี่ยปลาเนี่ยไม่ได้เจอคนเยอะนะครับคือมันไม่เห็นหรอกแต่มันได้ยินนะครับ ตอน6 โมงเช้าเนี่ยหรือก่อน6 โมงตี 5 6 โมงอะไรเงี้ยซึ่งรถจำนวนมากเข้าไปนะ เข้าไปแบบเยอะแน่นอนนะครับแล้วก็ลงทะเบียนกัน6 โมงเช้าพร้อมกันซึ่งก็จะทำให้รถติด จอแจวุ่นวายคนเยอะเสียงรถเสียงคนนะครับ ปลาจะต้องตื่นแน่นอนซึ่งก็ภาวนาให้ปลาเนี่ย วันนี้เนี่ยดีขึ้นหน่อยนะครับวันนี้อาจจะดีขึ้นคือปลาเนี่ยมันไม่เหมือนคนหรอกมันตื่นมันก็ตื่นแล้วก็สัญชาตญาณมันจะบอกให้มันปรับตัวเอง ซึ่งก็ภาวนาให้มันปรับตัวได้วันนี้นะครับคือเมื่อวานท่านที่ถามเนี่ยคือมันไม่ค่อยกินมันก็จะโฉบ บ้างเกี่ยวบ้างไถบ้างอะไรประมาณนี้
โอเคนะครับ เดี๋ยว5 เมตร 4นะครับน้ำลึก3 เมตรนะครับ3 เมตร 6 โมงครึ่งยังไม่ถึงเวลานะเดี๋ยวไปลงทะเบียนก่อนเขาให้เริ่มตก7 โมงนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับลงทะเบียนเรียบร้อย อันนี้ถือว่าทุ่นไม้แรกนะครับเดี๋ยวค่อยปรับระดับอีกทีหนึ่งนะ เอาเลยดูว่ามีอาการหรือเปล่านะครับ คือผมตั้งประมาณนี้แหละแสดงว่าต้องปรับลงอีกหน่อยนึง สายตามองไม่เห็นทุ่นนะครับตอนนี้ โอเค มันจะเงียบนะ อุ้ยมีอาการใช่ไหมมันยกขึ้นนะครับ โอ้ยไม้แรกยกเลย โอเค ตอนนี้ตกมาประมาณ 6-7 ไม้นี่แหละประมาณนี้นะครับ ไม้แรกเนี่ยไม่รู้ว่าเป็น ปลากินหรือว่าเหยื่อหมดที่มันยกขึ้นนะ แต่ว่าที่เหลือมันยังไม่มีอาการนะครับแต่ผมตกประมาณไม้ละ 2-3 นาที ตอนนี้มีฟองขึ้นให้ดูนะ ฟองหายแล้ว ทุ่นนิ่งแบบว่าไม่ได้ตกไม้ตายนะ ตกบาลานนะครับดูทุ่นนะครับน้ำนิ่งทุ่นนิ่ง แมงปอยังนิ่งอ่ะดูนะครับ ก็มีคนมาตกเรื่อยๆนะครับ มีอาการมีอาการมีอาการใช่ป่ะยกขึ้นหน่อยนะครับ ใช่ดิ เอ้านี่ไง มีปลาเล็กมาเล่นแล้ว ปุ๊บปุ๊บใช่ป่ะ ปุ๊บปุ๊บ แดดออกแล้วนะครับนี่ มีคนได้นะครับ มีคนได้แล้ว โอ้โห โอ้โหตัวใหญ่เลย สวายตัวใหญ่นะครับ เมื่อกี้เป็นอาการทุ่นครั้งแรกนะครับที่ชัดที่สุด ถือว่ามีอาการแล้วนะลงแต่ว่ามันยังไม่กิน ต่อนะครับ เมื่อกี้ทางโน้นนะเขาได้สวายตัวใหญ่มากเลยนะ ผมก็เลยใส่เซฟไว้นะครับ ถ้าโดนทิ้งแม่ง แน่นอนนะ 8:50ยังมีอาการมาแล้วนะมีอาการแล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้นะ ไปแล้วครับตัวแรกมาแล้วครับตัวนี้ไม่เล็กไม่เล็กไม่เล็ก ปล่อยเซฟปล่อยเซฟปล่อยเซฟ ไปแล้วครับตัวแรกมาแล้วครับตัวนี้ไม่เล็กไม่เล็กไม่เล็ก ปล่อยเซฟปล่อยเซฟปล่อยเซฟ โอ้ย อยู่เองอยู่เองอยู่ เข้าปากเข้าปาก ใส่เซฟอยู่นู่นนะ ภูมินี้เหรอพี่ ใส่เซฟ
ยังไงมันหมดแรงก่อน
โอ้ เหมือนมันจะติดหรือเปล่า
ฮะ ตอนออกมาน่าจะมาเลย
ไม่อยู่แล้วเปล่าเท่านั้นแหละ
โอ้
ครับ ดีแล้วนะ
ปลาอยู่ไหม
นึกว่าตัวเล็กทีแรกมันเบามาก
อ๋อ
ถูก
น้านี่ชอบไปทำคลิปแล้วป่ะเนี่ย
ใช่ครับ
ใช่เนี่ย
ใช่
ที่ว่าเนี่ยบ่อไอ้นี่ไงบ่อตะเพียนน่ะ
ใช่ครับใช่
แล้วเดี๋ยวนี้มันกินไหม
ก็วันนั้นก็กินอยู่แต่ว่าไม่ได้ปล่อยเซฟ
ปลายังอยู่ไหมนะ
น่าจะอยู่ครับ อ๋อนี่ใกล้แล้วใกล้แล้วเนี่ยเห็นแล้วเห็น
ไม่อยู่แล้วครับ
โอ้แล้ว
ได้
อ๋อนะ ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมาก ขอบคุณมากลุง เหนื่อย โอ้โหดีนะใส่ safe ไว้ แต่มันติดกิ่งไม้นะครับเมื่อกี้เห็นไหมติดกิ่งไม้แล้วก็มันก็
เบอร์3ง้างนะครับเพิ่งมาดูเดี๋ยวต้องเปลี่ยนนะ
หลุดไปเลย เสียดายจริงๆนะ คือ
เนี่ย
ตั้งแต่ทำคลิปมาเนี่ยปล่อย safe ครั้งแรกนะ
เปลี่ยนชิงครับ
โอเค เดี๋ยวไปรีวิวกันต่อนะครับคือเมื่อกี้ได้ข้อมูลมาว่า จุดที่ผมตกเนี่ยมันเป็นจุดที่ประมาณ ด้านหน้าเนี่ยมันไม่ค่อยลึกแต่หลังจากตรงนี้ ระยะ5 เมตร 4ไปนะครับมันจะลึก4 เมตรทั่วทั้งบ่อเลยนะลุงแกบอก โอเค เสียดายจริงนะเสียดายนะปล่อย safe ครั้งแรกไม่เห็นตัวนะ เกือบได้แล้ว โอ้ ตัวแรกของบึงโพเลียมของผมนะ สิงห์บุรี <laughs> โอเค ตัวแรกถือเป็นตัวที่สองนะ
9:30นะครับเมื่อกี้ที่เราได้น่าจะประมาณ เกือบ9 โมง ไปต่อ
โอ้ตัวนี้ก็ไม่เล็กนะ โอ้ตะเพียนตัวใหญ่ ลงกระชัง ตัวที่สอง นับตัวที่สาม นี่นะครับตัวที่สี่ ไหนวะ หางแดง ทองอลามมาอีกแล้วนี่ โอเคลงกระชัง ได้ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ
อยู่กลางมันอยู่ไกลไปมันต้อง ตีให้สุดเลยอ่ะ คือ ต้องเอาล็อกเบสมา
ไปแล้ว โอ้ย ไปหายไปตัว ได้นะครับสายตึงๆโอ้ได้ไปแล้ว ตัวใหญ่มาก ไม่เห็น โอเคนะครับ5 เมตร 4เนี่ยก็ยังมีอาการแต่เบาลงเยอะ ก็น่าจะมีแต่พวกตะเพียนนะเดี๋ยวเรา ก็เปลี่ยนเป็น7 เมตร 2นะครับ ค้นหาปลาตัวตอนเช้าอะ7 เมตร 2นะครับต้องไม่ถ่ายทุนแล้วแบตหมดแล้วเดี๋ยว ตกเลย7 เมตร 2นะครับ ได้แต่เพียนหลายตัวอยู่ลุงเอาไปกินไหมตะเพียน
เอาสิ
เอาเนาะ
ครับตกไปเถอะ
มีก็ ผมมาตกเล่นเฉยๆช่องผมไง
ได้คลิป ช่องไหนอ่ะ ชื่ออะไร
Facebook
ไหนอ่ะ
เล่นไหมลุงเล่น Facebook ไหม
นี่
เดี๋ยวผมพิมพ์ให้มา อุ้ยอุ้ยอุ้ยรู้สึกอุ้ยปากกิโลปากกิโล ปากดึก โอ้ดีใส่เสียไว้ ใช่เปล่า โอ้ไปแล้ว ไม่อยู่ โอ้ ตะเพียนใหญ่
แหละฉลาด โอ้โหตะเพียนน่ะสุดยอดเลย
แล้วใหญ่อยู่ไหม
โอ้โห นี่หน้าทับทิมอ่ะนี่เลยครับ
โอเคยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะครับคอมเมนต์มาคุยกัน ฝากกดติดตามนะครับ ทุกช่องทาง ไปละผมจะรีบกลับไปตัดคลิปนะครับเพื่อลงพรุ่งนี้นะครับ เผื่อพี่น้องคนไหนอยากจะมาที่นี่ ถ้ากลับบ่ายเนี่ยถ้ากลับเย็นเนี่ยตัดไม่ทันนะครับ ไม่ให้รุด อุ้ย ไปก่อน
72
ทิ้งเลย ทิ้งเซฟเลย
เซฟแล้ว หมดแล้วเหรอ
ยังไง โทษนะครับ นี่เสร็จ โอเค ตรงนี้นะ
ปลาอะไรเนาะ เอ้ยสองอย่างนี้
เหนื่อยแล้วครับ
ตัวนี้แหละว่าที่ขึ้นหน้าเบ็ดนะเมื่อกี้
น่าจะใช่เหรอ
ตัวที่ขึ้นหน้าเบ็ดแล้วก็
ตั้งเลยอ่ะหน้าตายเบ็ดด้วยไม่ใช่นะ
ลากไปรอบเลยไม่เหรอ
ไปรอบคนไม่อยู่
คนไม่อยู่คนไม่อยู่ลาก ไอ้นี่เข้าดี
ของเราหมดแรง
เสียงอะไรอ่ะ เสียงอะไร
เดี๋ยวผมฝากถ่ายคลิปหน่อยได้ไหม
ผมถ่ายไม่เป็นแล้วครับพี่
ถือไว้เลย ถือไว้เลย
อย่าลืมกดช่องให้ผมด้วย ได้ติดตาม
ผมถ่ายไว้แล้วครับ
ถ่ายไว้แล้ว
วายงอแงเพราะเห็นปลาไม่กินแล้วงอแงไม่มาด้วย ก้อยหลับไปเพิ่งตื่นมาเนี่ย
ไม่ยอมขึ้น
ไม่รู้ใครวอนใครเลย
เหนื่อยเลยเหนื่อยเลย เหนียว
งัดอย่างเดียวครับ72
ยอมยัง ไม่ยอม
น่าจะ
อ่อนแรงแล้วล่ะดูท่าคนหรือปลา ที่อ่อนแรงเนี่ย เสียง ผมไม่ลงน้ำนะ
มีไซส์อ่ะไอ้ปลาเยอะไซส์ใหญ่นะไซส์4 โลได้เลย กด save ทิ้งไปแล้ว save อยู่นู่นเลย
สีแบบครับเนี่ย
ดูก่อนดูตัวปลาก่อน ดูให้จบดูมาให้จบ ไม่ได้ใหญ่
โอเคขอบคุณมาก น่าจะตัวนี้แหละวะเช้า
วง
ตัวนี้ประมาณกิโลนะพี่
สี่ น่าจะใกล้เคียงได้ไหม
ไม่ถึงอ่ะ
ไม่ถึงนะ
2-3อ่ะ เล็กกว่าผมเยอะ
เล็กกว่าตัวนู้นนะ ระวังระวังนะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
ทั้งถังใหญ่
โอเคเท่าไหร่ครับ3 โล ฮะลุงถ่ายผมหน่อย โอเค เรียบร้อยตัวสุดท้าย
ตัวไหนอ่ะ มองไม่เห็นนะเนี่ย
ตัวสุดท้ายฝากกดไลค์กดแชร์ครับลุงชื่ออะไรครับ
ครับ ชัย
ลุงชัยนะลุงชัยช่วยตักปลานะ เอาใกล้ๆตัวใหญ่
ใหญ่ครับใหญ่
โอเค ตัวนี้เดี๋ยวมาให้ลุง
ฮะ
เลยเอาไปเลยครับ
ฮะ
ให้ลุงไปเลย
อ้าว
โอเค
มองเห็นเลย ผมไม่เห็น
เดี๋ยวแป๊บนึง
<laughs>
เดี๋ยวผมถ่ายรูปก่อนนี่
ขอบคุณผู้ใจดี
ต้องถอนหน่อยไม่เห็น
นี่เห็นนะครับ
โอเค อันนี้มอบให้นะครับสร้างภาพหน่อยโอเค
ครับผม ขอบคุณมากครับ นี่แอปช่าง
ก็คือ คาใจไงตกอีกสัก 2-3 ไม้ โดนเลย7 เมตร 2ต้องทิ้งเซฟนะครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์อีกรอบหนึ่งนะครับ กดติดตามทำ YouTube นะครับ Facebook แล้วก็ TikTok นะครับ ไป ปีหน้ามาใหม่ที่นี่แน่นอนนะครับ